สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านวันนี้กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับวันนี้วัน มกราคม สองพันยี่สิบสี่ วันนี้ผมมีข่าวหลายประเด็นนะครับจะมารายงานให้พี่น้องทุกท่านได้รับฟังกันนะครับวันนี้สถานการณ์การสู้รบในประเทศพม่านะครับก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่อง หลายพื้นที่หลายเมืองนะครับ มาดูสถานการณ์การสู้รบในพื้นที่รัฐฉานกันต่อนะครับวันนี้กองทัพพันธมิตรฉานเหนือนะครับได้บุกเข้าโจมตี ฐานทัพของท่านพม่านะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่จังหวัดเมืองมิด วันนี้นะครับทางกองกำลังแนวร่วมประลอง TNLA นะครับทางกองทัพ พี ดี เอฟ นะครับหรือกองกำลัง พี ดี เอฟ และทางกองทัพกสิน KIA นะครับวันนี้สามกองกำลังนะครับกำลังพล ประมาณหนึ่งร้อยนายนะครับได้เข้าปิดล้อมโจมตีอย่างหนัก ฐานทัพของท่านพม่านะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่จังหวัดเมืองมิด เมื่อช่วงเช้าของวันนี้นะครับเมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกานะครับทางกองกำลังพันธมิตรชานเหนือสามกลุ่มนะครับได้เข้าปิดล้อมโจมตีอย่างหนัก วันนี้นะครับทางกองทัพแนวร่วมประลอง TNLA นะครับกองกำลัง พี ดี เอฟ และกองทัพกสิน KIA นะครับกองทัพพันธมิตรทั้งสามกลุ่มนะครับได้เข้าปิดล้อมโจมตีอย่างหนัก ฐานทัพของทัพพม่านะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่จังหวัดเมืองมิด กองทัพแนวร่วมประลอง TNLA นะครับได้โจมตีด้วยปืนกลนะครับ อาร์ พี จี ปืนใหญ่นะครับอาวุธประจำกายอีกหลายชนิดนะครับได้เข้าปิดล้อมโจมตีอย่างหนัก ฐานทัพของทัพพม่านะครับคำยาที่หนึ่งศูนย์ห้านะครับที่ตั้งฐานทัพอยู่ในพื้นที่ทางกองทัพพม่านะครับก็ได้ยิงตอบโต้กองทัพกสิน KIA เช่นกันนะครับทำให้มีการปะทะกันอย่างหนัก กองทัพพม่าและกองทัพพันธมิตรชานเหนือนะครับไล่ยิงปืนใหญ่ยิงถล่มกันไปมานะครับกระสุนปืนใหญ่ไปตกใส่บ้านเรือนของพี่น้องชาวบ้านนะครับทำให้บ้านเรือนของพี่น้องชาวบ้านนะครับได้รับความเสียหาย สามหลังนะครับในพื้นที่จังหวัดเมืองมิด กองทัพพันธมิตรชานเหนือมีกำลังพลมากกว่านะครับได้เข้าปิดล้อมโจมตีอย่างหนัก ท่านพม่าคำยาที่หนึ่งศูนย์ห้านะครับมีกำลังพลประมาณห้าสิบนายนะครับท่านพม่าสู้ไม่ไหวนะครับเนื่องจากมีกำลังพลน้อยกว่า ในเวลาต่อมานะครับท่านพม่าไม่อยากสูญเสียฐานที่มั่นนะครับเลยขอกำลังเสริมจากพื้นที่ในเมือง ท่านพม่าได้จัดเฮลิคอปเตอร์หนึ่งลำนะครับเข้ามาทิ้งระเบิดอย่างหนักในพื้นที่จังหวัดเมืองมิด ในเวลาต่อมานะครับหลังจากที่ท่านพม่าได้ใช้เฮลิคอปเตอร์เข้ามาโจมตีทางอากาศนะครับกองทัพพันธมิตรชานเหนือสามกลุ่มนะครับไล่ถอนกำลังออกจากพื้นที่ไป วันนี้นะครับกองทัพแนวร่วมประลอง TNLA และกองทัพพันธมิตรชานเหนือนะครับก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับการเข้ายึด ฐานทัพของท่านพม่านะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่จังหวัดเมืองมิด วันนี้นะครับสถานการณ์การสู้รบในพื้นที่จังหวัดเมืองมีดนะครับตัวเลขผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตนั้นยังไม่ทราบที่แน่ชัดนะครับเนื่องจากสถานการณ์ การสู้รบในพื้นที่นะครับก็ยังคงตึงเครียดอยู่นะครับกองทัพแนวร่วมประลอง TNLA ได้ถอนกำลังออกจากพื้นที่ไปนะครับนี่ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะครับในพื้นที่จังหวัดเมืองมิด นะครับเรามาดูข่าวที่สองกันต่อนะครับวันนี้มีความเคลื่อนไหวของกองทัพ เอส พี พี นะครับกองทัพสารเนออีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ผ่านมา ไม่มีการเคลื่อนไหวแต่อย่างใดนะครับวันนี้ วันที่สิบเก้ามกราคมนะครับเมื่อเวลา แปดนาฬิกานะครับทางกองกำลัง เอส พี พี นะครับได้เสริมกองกำลังกำลังพลสองร้อยนายนะครับได้เสริมกองกำลังเข้าไปอย่างพื้นที่เมืองน้ำคำ ที่ผ่านมานะครับกองทัพแนวร่วมประลอง TNLA และกองกำลังพันธมิตรชาเนอร์นะครับก็ไล่ตึงกำลังอยู่ในพื้นที่ กองกำลัง เอส พี พี นะครับก็ถือว่าเป็นกองกำลังพันธมิตรชาเนอร์อีกกลุ่มหนึ่งเช่นกันนะครับวันนี้ก็มีการ เสริมกองกำลังเข้าพื้นที่เมืองน้ำคำเช่นกันนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการเคลื่อนไหวครั้งล่าสุดนะครับของกองทัพ เอส พี พี นะครับที่ผ่านมาก็ไม่มีการเคลื่อนไหวแต่อย่างใดนะครับนี้ก็ถือว่าเป็นการเคลื่อนไหวครั้งล่าสุดนะครับของกองทัพไทยใหญ่หรือว่ากองทัพรัฐฉานเหนือนะครับวันนี้ได้เสริมกองกำลังเข้าพื้นที่เมืองน้ำคำ วันนี้นะครับทางกองทัพ เอส พี พี นะครับได้เสริมกองกำลังเข้าพื้นที่นะครับไปสมทบกับกองทัพพันธมิตรสารเหนือทั้งสามกลุ่มนะครับ ที่ผ่านมานะครับก็มีการเรียกร้องเข้าร่วมรบกับทางกองทัพพันธมิตรชานเหนือนะครับกองทัพแนวร่วมประลอง TNLA กองทัพโกก้างนะครับหรือว่ากองทัพอลากาเนเอนะครับก็มีการเรียกร้องมาอย่างกองทัพ รัฐชานเหนือมาตลอดเช่นกันนะครับเนื่องจากเป็นกองกำลังพันธมิตรชานเหนือด้วยกันนะครับน่าจะช่วยกันรบช่วยกันขับไล่ท่านพม่าและมินออกลาย วันนี้นะครับทางกองทัพ เอส พี พี นะครับก็ไล่เสริมกองกำลังเข้าไปอย่างพื้นที่เมืองน้ำคำนะครับก็รอ ติดตามกันต่อไปครับพี่น้องครับการปะทะกันอย่างหนักดูเดือดแน่นอนนะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับท่านพม่าต้องหมดไปจากพื้นที่รัฐฉานทั้งหมดนะครับนี่ก็เป็น สถานการณ์ล่าสุดนะครับในพื้นที่เมืองน้ำคำนะครับกองทัพ เอส พี พี ได้เสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่อย่างต่อเนื่อง นะครับเรามาดูข่าวที่สามกันต่อนะครับมาดูสถานการณ์ในพื้นที่รัฐเมียวดีนะครับทานพม่า ไล่ใช้เครื่องบินรบเข้ามาโจมตีทางอากาศนะครับไม่รู้สาเหตุเช่นกัน ท่านพม่านะครับวันนี้น่าจะมาเอาคืนแต่ว่าจะมาล้างแค้นกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู นะครับเนื่องจากท่านพม่า ไม่สามารถที่จะเสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่รัฐเมียวดีได้นะครับท่านพม่านั้น ได้ใช้ เครื่องบินรบนะครับเข้ามาโจมตีทางอากาศ การเข้าโจมตีทางอากาศของทหารพม่านะครับได้เริ่มขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมา เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับพี่น้องชาวบ้านนะครับก็ได้ยินเสียงระเบิดนะครับที่ท่านพม่านั้นใช้ เครื่องบินรบนะครับได้เห็นแสงไฟนะครับยิงมาจากน่านฟ้านะครับในพื้นที่รัฐเมียวดี ทางกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู นะครับก็ยังคงตรึงกำลังอยู่ในพื้นที่นะครับประเดี๋ยวสถานการณ์ในพื้นที่รัฐเมียวดีนะครับหรือว่าในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงนะครับก็ค่อนข้างตึงเครียดทางกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู วันนี้นะครับก็ได้มีการปิดเส้นทางทุกเส้นทางนะครับป้องกันท่านพม่าแอบเสริมกองกำลังเข้ามาทางภาคพื้นดินอีกทางหนึ่งนะครับหลังจากที่ท่านพม่า ได้ใช้เครื่องบินรบเข้ามาโจมตีทางอากาศ เมื่อช่วงเช้าของวันนี้นะครับเมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับทางกองทัพพม่า ได้ใช้เครื่องบินรบเฮลิคอปเตอร์นะครับก็มาโจมตีทางอากาศ ทางพม่านะครับได้ใช้เครื่องบินรบและเฮลิคอปเตอร์นะครับเข้ามาโจมตีทางอากาศทิ้งระเบิดหลายลูกนะครับส่งผลให้พี่น้องชาวบ้านนะครับก็ต้องไป หลบอยู่ในหลุมหลบภัยนะครับในพื้นที่ปลอดภัยนะครับหลังจากที่ท่านพม่าได้ใช้เฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินรบเข้ามาโจมตีทางอากาศ ขณะเดียวกันทางกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู นะครับก็ได้ใช้ปืนกลนะครับก็ได้ยิง เฮลิคอปเตอร์ของท่านพม่าเช่นกันนะครับหลังจากที่ท่านพม่านั้นได้ใช้เฮลิคอปเตอร์หรือว่าเครื่องบินรบ เข้ามาโจมตีทางอากาศหลายวันนะครับในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงนะครับวันนี้สถานการณ์ค่อนข้างตึงเครียดนะครับก็รอติดตามกันต่อไปครับพี่น้องครับว่าท่านพม่าจะเสริมกองกำลังเข้าทางภาคพื้นดินเข้ามาโจมตีกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู หรือไม่นะครับ ที่ผ่านมาท่านพม่าได้พยายามทำทุกวิถีทางนะครับพยายามที่จะเสริมกองกำลังเข้ามาโจมตีทางภาคพื้นดินนะครับแต่ก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาโจมตีได้นะครับเนื่องจากกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู ได้เสริมกองกำลังเอาไว้ทุกพื้นที่อย่างแน่นหนานะครับทำให้ท่านพม่า ไม่สามารถที่จะบุกเข้ามาโจมตีเมืองต่างๆได้นะครับที่กองทัพสหภาพกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู ไล่ตีแตกฐานทัพของท่านพม่านะครับเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานะครับนี่ก็เป็น สถานการณ์ล่าสุดนะครับในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยง นะครับเรามาดูข่าวต่อไปนะครับมาดูสถานการณ์ในพื้นที่เมืองเหล่ากายนะครับหลังจากที่กองทัพพม่าและกองทัพพันธมิตรชาเนอสามกลุ่มนะครับได้ประกาศหยุดยิงร่วมกันนะครับ หลังจากที่มีการประกาศหยุดยิงนะครับท่านพม่าก็ยังไม่ทำตามข้อตกลงนะครับได้ใช้เฮลิคอปเตอร์หรือว่าเครื่องบินรบ เข้าโจมตีบ้านเรือนของพี่น้องชาวบ้านนะครับในพื้นที่รัฐฉานภาคเหนืออย่างต่อเนื่อง วันนี้นะครับทางกองทัพพันธมิตรฉานเหนือนะครับก็จะมีการเข้าโจมตีฐานทัพของท่านพม่านะครับในพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือนะครับที่ยังมีฐานทัพของท่านพม่าตั้งฐานทัพอยู่นะครับถ้าท่านพม่านั้นไม่ยอมหยุดพฤติกรรม ใช้เครื่องบินรบหรือว่าเฮลิคอปเตอร์เข้าโจมตีทางอากาศนะครับในพื้นที่ ที่ผ่านมานะครับทางพม่านั้นได้ใช้เฮลิคอปเตอร์หรือว่าเครื่องบินรบเข้าโจมตีทางอากาศนะครับส่งผลให้บ้านเรือนของพี่น้องชาวบ้าน ได้รับความเสียหาย สามสิบ กว่าหลังนะครับในพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือนะครับแม้จะประกาศหยุดยิงร่วมกันแต่ท่านพม่าไม่ยอมหยุดครับพี่น้องครับไล่ใช้เฮลิคอปเตอร์หรือว่าเครื่องบินรบเข้าโจมตีทางอากาศอยู่นะครับวันนี้ ทางกองกำลังพันธมิตรชานเหนือทั้งสามกลุ่มนะครับนำโดยกองทัพโกก้างนะครับกองทัพแนวร่วมประลอง TNLA กองทัพอารากันเอนะครับก็ได้มีการออกมาแถลงการในพื้นที่เมืองเหล่ากายนะครับนี่ก็เป็นการ ออกมาประกาศแจ้งเตือนท่านพม่านะครับถ้าหากยังไม่หยุดนะครับก็จะมีการเข้าโจมตี ฐานทัพของท่านพม่าทุกคนทุกแห่งนะครับที่อยู่ในพื้นที่นะครับหลังจากที่ที่ผ่านมา ได้มีการปะทะกันอย่างหนักนะครับทำให้สถานการณ์ ในพื้นที่นะครับยังคงร้อนระอุนะครับทำให้ท่านพม่านั้น ไล่ไปเจรจากับทางกองกำลังพันธมิตรทั้งสามกลุ่มนะครับได้มีการหยุดยิงกันโซ่ข่าวนะครับนี้ก็เป็น ความเคลื่อนไหวล่าสุดของกองทัพโกก้างนะครับในพื้นที่เมืองเหล่ากาย วันนี้นะครับสถานการณ์การสู้รบในประเทศพม่านะครับก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมฝากกดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ